บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มาอยู่ในอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นอุมมะห์สุดท้ายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาเป็น ศาสดาให้กับเราและเป็นแบบอย่างให้กับเรา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั่นก็คือ มุมินนั้นคือพี่น้องของเรา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮุจุรอตอายะห์ที่10ซึ่งอัลลอฮฺทรงดำรัสว่า อินนามันมุมินูนะอิควะห์ ความว่าแท้จริง บรรดามุมินนั้นคือพี่น้องกัน สู่เจ้าทั้งหลายจงปรับปรุงระหว่างพี่น้องของพวกสู่เจ้าและสู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพื่อว่าสู่เจ้าจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงแจ้งให้เราทราบว่า บรรดามุมินนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามหรือเชื้อชาติใดก็ตามหรือผิวพรรณ ใดๆก็ตาม ถ้าท่านมีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ท่านคือพี่น้องกัน ฉะนั้นในความเป็นพี่น้องกันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ คำมั่น ในการที่จะ ให้ความตระหนักในการที่จะ ให้การช่วยเหลือให้การอุปการะให้การ เรียนรู้ให้การ อุปถัมภ์ให้การเอาใจใส่นะครับในพี่น้องของเรานั่นคือบทบาทหน้าที่ของความเป็นพี่น้องที่เราทุกคนจะต้อง มีจิตใจที่ ให้ความช่วยเหลือกับบรรดาพี่น้องของเรานั่นหมายความว่า เราทุกคนอยู่ในความ ตั้งใจในการที่จะ ให้ความรักกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นเรามาดูว่าสิ่งที่จะทำให้ความเป็นพี่น้องนั้นนะครับมีบทบาทอย่างใดบ้างนะครับประการที่หนึ่งก็คือ ความเป็นพี่น้องนั้นจะทำให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะเห็นได้ว่ามนุษย์นั้นย่อมที่จะมีความผิดพลาด นะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่มุมินผู้ที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำคัญในการที่จะตักเตือนนะครับบรรดามุสลิมที่มีความอ่อนแอในเรื่องของอีหม่านนะครับ ก็จะทำให้การ เป็นอยู่ของมุสลิมที่มีความอ่อนแอในด้านการอีหม่านนั้นก็จะได้มีความเข้มแข็ง นะครับในการที่จะปฏิบัติตนนะครับให้เป็นบ่าวที่มีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองก็คือเราจะเห็นถึง พี่น้องมุสลิมนั้น ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามที่มีความเดือดร้อน ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่ให้ความช่วยเหลือต่อพี่น้องของเขาในเรื่องของความเดือดร้อนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ ความช่วยเหลือเขาทางโลกดุนยานี้และก็โลกอาคิเราะห์ นั่นคือ บทบาทหน้าที่ของความเป็น พี่น้องที่เราจะต้องให้การช่วยเหลือซึ่งในสังคมของเราจะเห็นได้ว่า ต่างก็มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันบางคนก็มีฐานะที่ร่ำรวยบางคนอาจจะมีฐานะที่ยากจนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยก็จะเป็นผู้ที่ สอดส่องดูแลนะครับในความเป็นอยู่ของพี่น้องที่ยากจนว่าจะ พอที่จะบรรทุกความยากจนของพี่น้องอย่างไรบ้างส่วนพี่น้องที่มีความยากจนก็จะทำอย่างไร จะเป็นผู้ที่มีการขอบคุณและก็อดทนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ พบกับ การดำเนินชีวิตของเขานะครับ ต่อมาในความเป็นพี่น้องนั้นจะทำให้เรานั้น ได้รับสิทธิ์ของความเป็นพี่น้องนะครับดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าสิทธิของบรรดามุสลิมนั้นจะต้อง ให้การนะครับ พึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้สลามนะครับในเรื่องของการ ตอบรับคำเชิญไม่ว่าจะเป็นการ ให้การ เยี่ยมเยียน ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้กระทั่งว่า ผู้ที่ ไปส่งนะครับมยัต นี่คือบทบาทหน้าที่นะครับที่เราจะต้องมีต่อพี่น้องมุสลิมของเรา ต่อมาก็คือบทบาท ที่เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก ซึ่งกันและกันด้วยกับ บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรามีความบริสุทธิ์ใจในการที่จะมีความรักต่อพี่น้องของมุสลิม ซึ่งมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการที่เราจะให้ความสำคัญเหมือนกับที่เราได้ให้ความสำคัญกับตัวของเรานะครับ ซึ่งเราจะไม่ปล่อยให้กับพี่น้องของเรานั้นอยู่ในความผิดพลาด หรืออยู่ในความยากลำบากของชีวิต ซึ่งเราในฐานะคนมุสลิมนั้นจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ว่า อุปมาบรรดามุมินในความรักความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ เสมือนกับเรือนร่างอันเดียวกันนะครับ เมื่อส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนอื่นก็จะคอยเจ็บป่วยแล้วก็อดหลับอดนอนไปด้วย นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ความเป็นพี่น้องนั้นเสมือนกับเรือนร่างอันเดียว ซึ่งเราจะต้องนะครับดูแลและก็เอาใจใส่นะครับ ที่จะให้พี่น้องของเรานั้นได้มีความเป็นอยู่นะครับที่ดีนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราก็จะอยู่ด้วยความปกติเช่นเดียวกัน นี่คือความเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมมุสลิมของเรา ก็ขอฝากคลิปนี้เตือนตัวของผมและก็พี่น้อง วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์